ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีของหมู่ที่ 10 ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทนั้น ซึ่งจะมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับในเชิงนิเวศและประวัติศาสตร์ ซึ่งในเชิงนิเวศนั้นจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตร ไร่นาสวนผสม และก็ ผักปลอดสารพิษ สำหรับประวัติศาสตร์นั้นจะมีวัดพระแก้ว ซึ่งมี หลวงพ่อฉายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้บูชาของบุคคลทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเจดีย์งามที่สวยที่สุดในเอเชียอาคเนย์ของในพื้นที่ภาคกลางลุ่มแม่น้ำภาคกลางนะครับ หลังจากท่องเที่ยวในชุมชนเสร็จปุ๊บท่านก็จะรู้สึกหิว เพราะว่าในชุมชน ท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนั้นได้มีเมนู 5 อย่างนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ปลาช่อนเผาเกลือ เต้าเจี้ยวหลน แกงกล้วย ตำข้าวเม่าและยำส้มโอนะครับ ซึ่งท่านจะขาดไม่ได้ในการที่มาเที่ยวในครั้งนี้คือในเรื่องของยำส้มโอ เพราะว่าที่นี่นั้นมีสวนส้มโอในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ ซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามที่ได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิง นิเวศนะครับ เพราะว่าจะมีศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของเกษตร แล้วก็ ไร่นาสวนผสมผักปลอดสารพิษนะครับสำหรับสินค้า OTOP ในโครงการชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนะครับ ซึ่งประกอบด้วยกัน 10 อย่างนะครับ ซึ่งในชุมชนนี้จะมีด้วยกัน 1 แซนด์วิช น้ำสมุนไพร น้ำพริกเผา ข้าวเม่า ขนมชั้น ข้าวเกรียบว่าว กายศาสตร์ ข้าวปลอดสารพิษ ผักปลอดสารพิษ ของที่ระลึกนะครับคือเป็นเสื้อของฝากจากชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนะครับครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นะครับ ท่านได้เดินทางมาท่องเที่ยว ท่านอย่าลืมแวะมาที่ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนะครับ หมู่ที่ 10ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสำลีจังหวัดชัยนาทครับ บ้านวัดพระแก้ว ครับสำหรับของที่ ท่านต้องซื้อกลับบ้านนะครับ ซึ่งท่านจะขาดไม่ได้คือการตำข้าวเม่า เป็นข้าวเม่า ตำแบบไทยๆแบบสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี่นั้นตำแบบสมัยโบราณ คือตำมือนะครับ ไม่ตำเครื่องนะครับ สิ่งของฝากที่ท่านต้องซื้อกลับคือข้าวเม่าอย่าลืมนะครับเสาร์อาทิตย์เจอกันนะครับ